เที่ยวตำบลสามร้อยยอดนะครับ แล้วก็ท่านสามารถสอบถามได้ตาม ที่พักนะครับที่ท่านพักอาศัยนะฮะว่ามีบัตร
ผมก็เสริมนิดนะครับ เพราะว่าตลาดลงเลเรา
ฝากนักท่องเที่ยวนะครับ มีช่องทางไหน
จะให้เดินบนทรายด้วยเท้าเปล่าอ่านะครับเป็นคอนเซ็ปต์ในการความสุขบนผืนทรายอย่างแท้จริงในวันนั้นนะครับนะฮะนะครับแล้วก็ความพร้อมของ ผู้ประกอบการที่พักโรงแรมรีสอร์ทของหาดสามร้อยยอดนะครับ โรงแรมที่พักเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแห่งนะครับฉะนั้นนะครับการรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาในวันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะครับสามารถรองรับ
ที่ครับในปี หกเจ็ด นี้เราทำเป็นตอนลงเลที่รักนะครับ แต่ถ้าได้รับ ตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เราก็จะมีตอนที่สองฮะตอนที่สองก็ยังไม่ได้คิดนะครับ จุดประสงค์หลักวัตถุประสงค์หลักของการจัดงานครั้งนี้เพื่อเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของตำบลสามร้อยยอด เป็นการเสริมรายได้ให้กับแนะนำแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวจากหลาย ๆ พื้นที่เข้ามา
สามยอดเนี่ยเราได้พูดคุยกับผู้นำทุกส่วนว่าเราจะทำตลาดลงเลชุมชนเราเปิดฟ้าง ผมในฐานะกำนันและพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งเก้าหมู่บ้าน ขอการันตีว่าคนในชุมชนไม่รังแกพวกท่านแน่นอนท่านมาเที่ยวที่สามยอดได้ครับ
สู่มาตรฐานตอนนี้เราก็ได้รับ รางวัลมาแล้วว่าเรื่องอาหารของเรามาตรฐานแน่นอนนะครับสะอาดปลอดภัยฉะนั้นนักท่องเที่ยวไม่ต้องห่วงนะครับว่า มาหาดสามร้อยยอดแล้ว อาหารจะไม่ถูกสุขลักษณะนะครับแต่ของเรานี่เราผ่านการตรวจพ่อค้าแม่ค้าผ่านการอบรมมานะครับ ทุกร้านค้าใน ตลาดลงเลนะครับได้รับการอบรมมาจากสาธารณสุขนะครับทุกๆร้านเลยนะครับตกแต่ง ในเทศกาลต่างๆเนี่ยเราจะปรับปรุงใน
เจ้าภาพที่ดีเจ้าบ้านที่ดีนี่คือสิ่งที่จะรองรับ ให้ ตลาดลงเลของเรานะครับก้าวสู่ระดับสากลมากขึ้นแล้วก็งานที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภานะครับก็จะเป็นเดือน ของสีชมพูที่จะเกิดขึ้นในชายหาดสามร้อยยอดแห่งนี้นะครับ ทุกคนจะได้มาสัมผัสพื้นทรายนิ่มๆนะครับแล้วก็จะมีรอยยิ้มให้กันนะครับในวันที่สิบกุมภาพันธ์แล้วความคาดหวังของพวกเราทั้งหมดนะครับที่ตั้งไว้ก็คือ จะ ผลักดัน ให้ตลาดลงเลนะครับไปอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวหลัก นะครับถึงเดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบจะต้องมาที่ตลาดลงเลมีกิจกรรมดีๆนะครับจะเสริมรายได้ให้กับพี่น้อง ในชุมชนนะครับเราเป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการ
เชิญชวนพี่น้องทุกคนมา เราก็หลายภาคส่วนนะครับ เราดูแลกันอยู่อย่างดีครับขอบ
ครับและท่านประธานชมรม ซี เอส อาร์ นะครับท่านประธานตลาด
ให้กับนักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวสามยอดทุกๆวันเสาร์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ และ ขออนุญาตนะคะส่งคำถามไปถึงคุณสิทธิศักดิ์น้อยผล
ขอบคุณนะครับแล้วก็ เอ่อก็ขอเชิญชวนนะครับพร้อมอย่างไรนะฮะและขอย้ำว่าชุมชนตำบลสามร้อยยอดเป็นคนน่ารักทุกท่านนะครับแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยมิตรไมตรีจิตที่มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะและช่วงเวลานี้นะคะขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะเชิญค่ะเชิญยืนด้านหน้าเลยนะคะเพื่อเป็นการเก็บภาพสักนิดหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะ
เข้ามาแล้วกันคุณนะครับผม คุณน้องเราจะหลานขาวจากเพชรบุรีแล้วกันนะครับผม
โอเค จะได้ไม่จะได้มีตลาดด้วย อันนี้เป็นตัวผู้
อันนี้คือเนื้อตัวผู้แต่กำลังกิน
อ๋อโอเครู้เรื่อง เออเพราะพี่ไปทำฟาร์มไข่นกกระทามา
ที่ที่ไหน
ที่เนี่ย
อ่างทอง
ตรงน้ำตาลนี่ มันหมด
เป็นนกเนื้อ ไม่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 คนละอย่าง
อ๋อนี่เขาเลี้ยงเฉพาะ
คือคือ คือนกตัวเดียวกันนั่นแหละตัวเมียเข้าไปเพาะไข่ตัวผู้เอามาทำเป็นนกเนื้อ
เหรอ
ซึ่งอายุเนี่ยมันประมาณสามสิบห้าถึงสี่ห้าวัน
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ตัวเมียตัวเมียนี่คือเก้า